ไม่อยู่แล้วคำว่าบ้านนี้แหม ทำหน้าเตะพวกทุกอย่างเนี่ยไม่มีความดีเลย แต่แม่เมาข้าวนี่แกงนอกน้ำมาคุกวัด
เตะมาเรื่องไม่ไปไปของกูเลยอะ ก็ทำได้
ว่าอะไรแม่ที่ ว่าอะไร อยู่ตั้งปีเลยแก้วกาแฟที่ร้านไว้
อันก็ไอ้เป็นลูกให้ผมลูกให้พวกมัน
มาโลกูมาเทมาเกี้ยว ไว้ตั้งปีเลย นี่ก็ยังเป็นลูกเสือไม้กุ้ง น้ำกูจุดตาย ไว้ตั้งเลยว่าบ้า แม่นกกุ้งว่าจุดตัวนี้ก็กูปวด อยากมาใส่ผม ไว้ตั้งปีเลย มันแต่ไว้ตั้งปีเลยในครัวคุณชัด คุณชัด ไม่ชัดอะไรพูดเลย เลือดหน้าแข็ง หน้าแข็งแค่ยังจ้อง ว่างหมดนะ
ไปเดี๋ยวปนเลยไม่ต้องมายุ่งกูมาทำลายของกูใจอ่ะ อีไปก็ไปได้ไหมไม่ต้องมาทำลายของกูไม่ชอบ ไปนะ
วันนี้กูไม่อยู่กว่าป้ากระบอก เรามันไม่มีคุณค่าเปลี่ยนไอ้เพื่อนจะตายกันไม่มาไหนมันกินมันได้ก็แข็ง
ไปหมดเร็ว ให้ว่างไปที่มัน เราไม่ได้นั่งเลยนอนหาเรื่องมันเปรต ไม่ได้ใจแบบไม่เอ้ยหน้ามันพี่ รำคาญ ไม่เดี๋ยวทำไรกันเมาเลยก็พวกกูหลัง ได้บ้าบ้าปะนะกูคว้านเคยดองแต่นอกไม้เลยกู เดี๋ยวทำไร ไปแล้วคนแล้วเป็นไม่ลบแล้วนะ ไปคนแล้วจริง ป้าม นี่ถ้าคนใจมันไม่มีความพยายามเลย อันนั้นมันแค่นิดเดียวคนเบื่อมา เราไม่เป็นต้นได้เต่าใดกันล่ะ เดี๋ยวรำคาญอันนั้นมันแค่นิดเดียวกูอยากก็ไปตีมึงแล้วนี่ เนี่ยคนใจมันไม่เข้าใจเลยคือมาหน้าบีนะ อยู่หลังเป็นไรหมดแล้ว ป้าม ป้องกา มาเตแหลมเนี่ยตา มาตา ป้าม หมดแล้ว เอ๊ะ ก็ไม่เอารองเท้าไปที เอ๊ะ ป้าก็มากันอยู่เนี่ย ป้า รองเท้าก็ไม่เอาไปด้วย ให้ปานมาแล้ว คนเดียวไม่กลับแล้ว รำคาญแล้ว ไม่มีความพยายามเลยนี่คนใช้ นอนเฉยด้วย นอนกูไม่ถึงแค่นอน เอ๊ะ มาไม่แล้ว
ไปหายๆ ไม่กูมีความพยายามเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
แค่ตะวันลูกไปหลังนะ ไอ้ไรมาได้เก่งอยู่เว้ย เลยว่าชิงช้าเนี่ย